สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อีก อี พี หนึ่งที่จะมาแนะนำเทคนิคเปลนะครับ เปลที่เราจะใช้ก็คือเปลแบบนี้นะครับ เปลธรรมดาธรรมดาครับ เป็นเทคนิคที่ ได้จาก คาโตะทีมครับ จะเป็นเทคนิคอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกัน แล้วทำไมถึงต้อง ขึ้นมาแสดงให้ดูถึง บนนี้ทำไมไม่ดูข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วครับ ก็ตอนนี้ต้นไม้ก็สูงประมาณสามเมตรนะครับ ในชีวิตจริงเราจะ ต้องทำ หรือว่าใช้เทคนิคนี้ที่ความสูงมากกว่านี้นะครับ แต่ลักษณะในการใช้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอเค อย่างแรกครับ เลือกดูครับ ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงพอ มีระยะกิ่งพอที่จะผูกเปลได้ ระยะกิ่งก็ต้องเหมาะสมกับเปลที่เราใช้ครับ อย่างวันนี้ผมใช้เปลแบบนี้ครับ เปลธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้น โอเค เรามาเริ่มกันเลย แกะเปลออกมาครับ เลือกด้านก่อน ผมเลือกด้านนู้นก่อนครับ เพราะว่า ด้านนู้นไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเวลาผูกเชือกดึงเชือกให้ตึง มันจะผูกแล้วก็ดึงกลับมาลำบากนะครับ งั้นผมเลือกด้านนู้นก่อน สายอุปกรณ์ก่อน เปครับ จัดการสายเปก่อน ไปละ ผมเล็งว่าผมจะผูกตรงจุดนี้ ครับ สำหรับเทคนิคในการผูกใครจะผูกด้วยเชือก เงื่อนแบบไหนก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ยาวไปหน่อยครับเดี๋ยวขอปรับใหม่นิดนึง ปรับสายมันเข้าไปใกล้กว่านี้นิดนึงเดี๋ยวยาวไปก็จะ เทหย่อนไป ลำบากอีก โอเค ได้แล้ว ด้านหนึ่ง เด็กด้านหนึ่ง แล้วก็ย้ายไป หย่อนนิดหน่อยกำลังสบาย เสร็จแล้วครับตอนนี้เปลก็ถูกผูกแล้วที่ระดับความสูงซึ่ง เป็นความสูงที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเนาะ แต่ว่า แล้วทำไมเราต้องทำแบบนี้ คำตอบคือ เดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับผม ผมเลือกจะกลับมาด้านนี้เพราะว่าด้านนี้มีความสูง มีกิ่งไม้สูงที่ตัวเองจะสามารถจับ อย่างนี้แล้วก็หย่อนลงมาในเปลได้นะครับ <laughs> น่ากลัวครับอันตรายคนส่วนใหญ่ชอบขึ้นเปลแบบนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับขึ้นเปลแบบนี้ เดี๋ยวตกลงไปเจ็บได้ครับเพราะนั้น เอาใหม่ครับ วิธีการขึ้นเปลเงียบนี่ครับ เอาขาห้อยสองขาก่อนนั่งคล่อมเปลก่อนนี่ ลูดไปลูดมาลูดมาลูดไปเพื่อให้ได้ระยะที่เหมาะสมของตัวเองได้ ตอนนี้อยู่บนเปลแล้ว ก็สูงอยู่นะ เก็บอุปกรณ์ได้ เดี๋ยวกลัวตก สบายครับ จริงๆแล้ว การผูกเปล การนอนเปลนั้น สำคัญที่สุดครับเรามั่นใจว่าเปลเราแข็งแรงเชือกเราแข็งแรง และ ผูกเงื่อนเชือกได้แข็งแรงแค่นี้เองครับเพราะนั้น ไม่ว่าจะเป็นความสูงแค่ไหนก็ ไม่มีผลครับ ผูกได้ทั้งนั้นแค่ให้ขึ้นลงเปลให้สะดวก อ่ะทีนี้เหตุผลทำไมว่าเราถึง เอาเปลเนี่ยมาผูกที่สูงกัน ที่พะโต๊ะมีกิจกรรมหนึ่งครับที่ เมื่อก่อนเราชอบนะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีโอกาสละคือ เราจะไปดูนกเงือก นกเงือกที่ว่ามันจะทำรังอยู่สูงสูง สูงมาก แล้วจุดที่เราจะถ่ายรูปนกเงือกให้ได้ดีที่สุด ก็คือ จุดที่ ความสูงเกือบจะระดับเดียวกับรังหรือว่าต่ำกว่ารังเล็กน้อยไม่ใช่อยู่อย่างนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือแหงนหน้าถ่ายแบบนี้ก็จะเหมือนวิดีโอชุดนี้ครับย้อนแสง มืด เห็นรูปนกไม่ชัด กิ่งใบไม้บังเยอะแต่ว่า เราเลือก ในระดับที่ใกล้เคียงกับ รังของต้นนก ที่มีนกเงือกทำรังอาจจะสมมติว่าทำรังอยู่ต้นนู้นครับไกลๆเราเลือกอันนี้ แล้วเราก็ มาผูกเปลนอน รอนกเงือกมา การรอนกเงือกนั้น ต้องรอนานแค่ไหน ต้องเฝ้าสังเกตตลอดเวลาไหมไม่ต้องครับ นอนหลับรอได้เลยครับเพราะว่านกเงือกนั้นเวลาบินเสียงปีกของเขาจะตัดอากาศ ฟุบ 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 เราจะได้ยินเสียงได้ชัดครับแล้วเราก็ ตื่นขึ้นมาหยิบกล้อง ถ่ายรูปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ถ่ายรูปนกได้อย่างสบาย เหตุผลที่ เลือกใช้เปลสีเขียวก็เพราะว่า มันพรางกับ สภาพแวดล้อมครับ เราก็ ห่อตัวแบบนี้เหมือน อี พี แรกครับ เทคนิคเปแหมอันนี้เราก็กลมกลืนแล้วล่ะแม่นกก็เห็นเราได้ยากขึ้นเราก็ นอนรอได้เลยว่า เมื่อไหร่นกจะมา พอนกมาแล้วก็ค่อยโดดมาถ่ายรูป ครับ อ่ะทีนี้ แต่วิธีการ ออกวิธีการลงจากเปลล่ะลงไง เหมือนเดิมครับ จับอย่างนี้ลูดเข้ามาแล้วก็ หาที่ขึ้นครับ ตาเอ๊ะ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องสบายๆครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า แอดมินก็ อยู่กับเปลอันนี้มานานพอสมควรแล้วนี่ก็เป็นเปลคู่กายด้วยเรียกว่าชอบชอบละไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  แล้วถ้ากิ่งไม้ไม่ใช่แบบนี้ล่ะจะผูกยังไง อ่ะงั้นมีคำตอบให้ ชุบ เอาละครับ แล้วถ้า เป็นกิ่งนอนแบบนี้นะครับ เราจะผูกยังไง ก่อนอื่น กิ่งนี้คิดว่า ทานน้ำหนักของเราได้นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ กิ่งนี้แหละ ผูกกิ่งนอนกิ่งเดียวบ้าง ดูซิว่าการผูกเปลแล้วก็ การ ขึ้นลงเข้าออกเปล เราจะ ทำยังไงกัน โอเค เริ่มเลยนะ เหมือนเดิมครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ นั่งคล่อมไว้ก่อน แล้วก็ เอาเปลของเราออกมา ผมไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไม้ออกนะ เพราะว่า ในเวลาที่เราใช้เทคนิคนี้โดยปกติแล้ว เราต้องการกิ่งไม้พวกนี้ ไว้พรางตัวไม่ให้นกมันเห็น ก็จะเก็บ กิ่งไม้ไว้เหมือนเดิม แกะไปออกมา สเต็ปเดิม ใช้ไปข้างหนึ่งทิ้งไป รูปด้านหนึ่งเข้ามา ผูกกับจุดที่เราตั้งใจจะผูกนะครับ ผูกกับ นี้ เล็งไว้แล้วนะครับว่าอยากผูกนี้ ผูกเสร็จแล้วเราก็ม้วนเชือกลงไปด้านล่างได้ แล้วก็ ไปไปมา พาไปตัวเองไปยังอีกจุดนึงที่เราจะผูก เวลาทำอะไรที่อยู่บนที่สูงบนต้นไม้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ งั้นอาจจะ บาดเจ็บได้ นี่โอเค ได้แล้วมุม อย่างนี้เลย แหวกกลับมา ชุบ มาถึงที่เดิมแล้วมุมกล้อง โอเคต่อไปก็เป็นวิธีการลงเปล ครับวิธีการเข้าเปลเราก็ เหมือนเดิมครับ จัดเปลก่อน โอเคชุบ แล้วก็ เหยียบลงไปได้เลยชุบ อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่า นี่เรามีที่เกาะอยู่ด้านบนเราก็เลยลงเปลแบบนี้ได้ แต่ว่าเวลาเราจะจัดจริงๆเราก็ต้องห้อยขาแบบนี้อยู่ดีครับ ว่าจะจัดอ่ะมีติดนู่นนี่นั่นติดอ่ะโอเค ได้แล้วครับ ตอนนี้ ก็ ลงมานอนในเปลของเราได้แล้วเหมือนเดิมสบายๆครับ อ่ะ เปลจะสูงแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาครับสำคัญว่า เลือกเทคนิคให้เป็นครับ กิ่งเดียวครับแบบนี้กิ่งนอน ยิ่งผูกง่ายครับ ผูกเปลมันกิ่งนอนจะผูกง่ายกว่า ผูกเปลสองกิ่งแบบเมื่อกี้อีกเห็น กิ่งแล้ว ถ้า เพื่อนแย่งกิ่งที่เขาคิดว่าแบบนี้ขึ้นง่ายหมดแล้วเราเจอกิ่งนอนแบบเนี้ย เราผูกกิ่งแบบนี้ ง่ายกว่าอีก ตอนนี้ก็ ฟังเสียงนกเขาฟังเสียงอะไรไปเรื่อยๆ มีเสียงนกดวด้วย โอเค น่าจะพอ เข้าใจกันนะครับสำหรับ เทคนิคการผูกเปลบนที่สูง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง สำหรับใครที่ มีเปลตัวไหนที่ อยากให้รีวิว หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปให้ดู ทักแชท หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้มาได้ครับผมครับตอนนี้ก็ ขึ้นจากเปล กลับลงจากต้นไม้ ไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่า อ๋อ เมื่อกี้ อันนู้นเราไม่ได้โชว์การเก็บเปล อันนี้เดี๋ยว เก็บเปลลงเลยแล้วกันนะครับ เงื่อนอยู่ด้านล่างครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับเงื่อนแล้วก็หมุนมันขึ้นมา เพื่อจะได้แกะง่ายๆ ได้แล้วครับ ทีนี้วิธีการเก็บสำหรับเปลแบบนี้ ในการเก็บบนต้นไม้เราก็จะเก็บแบบนี้ครับ พับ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 อ่ะ ได้ขนาดที่เหมาะสมแล้ว เอาเชือกมัดมัดมัดไว้ก่อน แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ให้ดีข้างล่าง เพราะว่า เราก็ต้องการ มือสองมือเนาะในการ ลงจากต้นไม้ อย่างปลอดภัย แล้วก็ อะไรเอาเชือกนี่แหละ แขวนไว้กับอุปกรณ์ของเรา ในที่นี้สำหรับผม ผมมักจะแขวนไว้กับ ด้ามมีดแบบนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขาขึ้นเราไต่ขึ้นมาขาลงเราต้องถอยหลังลงครับ เพราะว่ามันติดมาต้นเดียว เวลาออกมากิ่งมันก็จะแบบนี้แหละ